แกไม่ไม่จัดไม่ถูกเลยนี่เอาอย่างไรนะ
เอาทีหลังก็ไม่มาทำบุญแล้วก็วัดพังลาลุยยังเลื่อนได้
ยังเป็นนี่ก็อีกลานหนึ่งเลย
ในไลน์นี่หรือในใน
ติดไหมออน
โอเค
คนอื่นไม่
ติดหมด
คนอื่นติดไม่ติดไม่รู้พี่ต้องติด
ไม่ใช้อย่างเดียว
อะไรวะนิวทีวีออกสามารถเจ็ดเก้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ข้ามไปแล้วน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วย
อ่ะเดี๋ยวเข้ามา
เอาเดียวไปเดียวเออคนคนดอกไม้วัดนี่
เออรูปนี้สวย
เอามังเอามัง
เอามังเอามัง
ไม่ยอมกัน ไม่ยอมกัน